สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้า มื้อนี้มีเมนูอีหยังพี่น้องจ้าเอาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะนี่เลยเห็นไหมค่ะ หมุนหมุน <laughs> กินชูชิค่ะทุกคนค่ะอยากกินชูชิค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ไปซื้อมาเนาะค่ะ อันนี้นะคะ ชิ้นละสิบสองบาทเนาะค่ะเนาะชิ้นละสิบสองบาทพี่น้องจ้าซื้อสิบชิ้นนะคะ แถมฟรีหนึ่งคิด้วยหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนมาค่ะแซ่บๆนำกัน ทางไก่ทางไก่มือนี่เป็น อ่า ญี่ปุ่นเกาหลี <laughs> มาเด้อค่ะมากินน้ำเม็ดนี่ อันนี้วาซาบินะคะ เอามานั่นซื่อๆล่ะพี่น้อง คือสีบ่ปานใดดอก บอกอ้าวขอกินอันนี้ก่อนนะคะ กินบ่ค่อยเป็นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อหังคืดอยากเด้อจ้ะนี่เลยค่ะ สาลายก่อน อันเอามาตั้งซื่อๆแล้วค่ะวาซาบินะ นี่นี่บ่ปานใดค่ะขึ้นหูดังหินหิน อืม คำโตๆคำใหญ่ๆ มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำเมนี่จ้า อืม มีหอมบอกตัวแก้มพี่น้องนะ อืม แซ่บ อืม ใจตะเกียบกับว่าเป็นเด้อพี่น้อง เอาลงหน่อยหน่อย มาค่ะบัดนี้ อืม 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 มาหันกำใหญ่บุดพี่น้องจ้ะ แซ่บค่ะ อืม เสียงนก ซิมไปเละอันแมว อืม อันนี้คือคำใหญ่เห็นเนาะบัดนี้ สิได้กัดเครื่อง อืม ทั้งเบิดทั้งสิ้นเนี่ย เอิ้นบ่เป็นค่ะยังเป็นได้ซูชิแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นอิหยังรู้บางอย่าง อืม แซ่บ อืมอันที่ชอบทุกคน แซ่บมาก ว้าว อย่าลงทีละหน่อยเอา <laughs> อืม อืม <laughs> กราบขอโทษขออภัยค่ะมันใหญ่ลง อืม แซ่บมาก อันนี้ชิ้นใหญ่ อันนี้อะไรอ่ะ เห็นบ่คะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะ ไปสแกนเอาพี่น้อง สแกนคนละครึ่งอะค่ะ อยู่ร้านเพิ่นรับสแกนค่ะ มื้อนี้ก็เลยไปสแกนคนละครึ่งกินซูชิ อืม อืม ติดวาซาบิ อืมหอม อืม อืมห้าหก หกอัน จะรู้สึกอิ่มแล้วทุกคน รู้สึกว่าสิอิ่มแล้วหกอันหกคำ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เบคอน เอาบัดนี้ขีบกับบ่เป็นบัดนี้เอา จังได๋สิได้กินบัดนี้ พี่น้อง <laughs> คือมื่นตุลานตุลาน <laughs> พี่น้องมันสิได้กินอยู่บ่นี่มันคือมื่นตุลานตุลานอยู่แท้จ้า <laughs> นี่ เสียบ่เลย อืมอันนี้ก็อร่อย เบคอน เบคอนไก่ อืม แซ่บแห้ง ชูชีนี่คันบ่คิดอยากอะกินบ่ได้เด้พี่น้อง อืม มักม่วงเบากำลังเป็นหน่วยพี่น้อง จะหมด เดี๋ยวแม่นี่สิถ่ายให้เบิ่ง อืม แซ่บ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เป็นไปทั้งหมดแปดชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเยอะนะอืม บ่ไหวแล้วค่ะอิ่ม นี่จ้าพี่น้องบักม่วงเบาเห็นบ่จ้ากำลังหน่วยอเปาะแอแปะขึ้นเห็นบ่ นี่นี่ซ้ำนี่อันนี้พอดีกินแล้วนี่ มีดกอยู่ด้วยค่ะกำลังขึ้น มันกำลังซ้ำนี่แหละจ้ะนี่ เห็นบ่แล้วก็นุ่นเห็นบ่ อยู่ใต้ใบแล้วก็ปูนพวงหนึ่งพี่น้อง ยามมันเป็นนี่ดกดกคักอีหลีค่ะพี่น้องนี่ นี่ละจ้า เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเดี๋ยวเมนี่สิเฮ็ดน้ำปลาหวานนะคะหรือว่าเคยมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งห้ามน้ำลายแตกเด้อ เห็นแล้วบ่จ้าบักม่วงกำลังหน่วยงามๆเลยค่ะ อันบักม่วงบักม่วงเบาค่ะ อีกอีกเนี่ยให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนค่ะ ค่อยเอามากินสิแซ่บจังซี่เลยค่ะ เปรี้ยวๆอืมแบบเอามากินกับแบบทางใต้เขาจะเอิ้นว่าเกลือเคยนะพี่น้องเนาะหรือว่าน้ำปลาหวานก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคิดอยากดอกค่ะนี่ก็เลยเออ มาถ่ายคลิปกิน ให้พ่อแม่พี่น้องได้กินนำกันนะพี่น้อง ถามว่าแม่นแนวบ่บ่แม่นแนวบ่แม่นสไตล์เนาะคะบ่แม่นสไตล์ไม่นี่หรอกค่ะกันบ่คืออยากอีหลีเนาะเอาละค่ะ เอาไว้ซ้ำนี่พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย